โอ้ ที่นี่ที่ไหนนะ โอ้เวน อีกแป๊บหนึ่ง เอามือหายไปไหนวะเนี่ย มันที่นี่ที่ไหนชิก้าร็อกซี่ ร็อกซี่ไม่ตาหาอีก แล้วเฟรดดี้ยังอยู่ไหนวะโอ้ โอ้ย เฟรดดี้ อ๋อ โอ้ยเจ็บเว้ย โอ้ยสู้ตั้งนาน ชิก้า ร็อกซี่เอาวันเต้ ตามมาเลยฉันจะพาไปที่นึง ที่มันไม่ค่อยเห็นนะได้เลย ห้องนี้ห้องนี้ตามมาได้ จุ๊บจุ๊บ อ๋อถึงละ เออ นี่ เออ โอเคไม่เป็นไรหรอกชิก้านั่นเสียงอะไรน่ะ
เอามันมาให้ฉัน เอามันมาให้ฉัน ฉันอยากจะได้
เนี่ยโถชิก้านี่
เอามาให้ฉัน เอามา
อ๋อเหยียบได้ใช่ไหม เอาไปโถชิก้า
ขอบใจ
หยิบสิ
ขอบใจมากๆเลยนะ
หลับให้สบายนะโทชิก้า มือแป๊บนึง เฮ้ย
นี่เฟรดดี้
ได้อะไรมา ออกไปอู้ เป็นไรอะไม่เป็นไรหรอกวันดี้ อ่ะเอาไปข้างนึง ไปจุ๊บ หิวดีนี่ ขอบใจนะเฟรดดี้เฮ้ยเฟรดดี้ ไม่นะเฟรดดี้ ตื่นสิ ไอ้แกใครทำกันนะ บนถอยบันนี่
รู้สาเหตุแล้ว
มาสู้กัน
อ้าวสู้เหรออ้าวมาดิอยากสู้อยู่แล้วมา
แกทำพวกเรา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสวยดิ จั่วคอไปเลย เจ็บมาไว้เจ็บมาไว้ต้องดอกคลิกแม่งเลย
โอ้ยเจ็บชิบหายเลย
แกเจอดีแน่ มานี่
อย่าทำเพื่อฉัน
โอ้โห
ขอบใจมาก
โอ้โหโอ้ยเอาพอไปโอ้ เอาเบียร์นอกด้วย เอาไปกิน ไอ้นี่ก็อีกตัวนึงเฮ้ยโอ้มาดิฮะแขนหลุดไปละนี่ก็เหลือแค่แขนเดียวละจะได้เท่าเทียมกันสองคนหนึ่งคนละหนึ่งแขนส่วนฉันสองแขนมันจะได้เท่าเทียมกันไงไปกินเฮ้ยไม่โดนหรอกโอ้โอ้โห โอ้ยโอ้ย อย่าคิด โอ้อาได้หรอฮะเฮ้ยโอ้ไม่กินกับมันเอาไปกินโอ้โห โอ้โหไม่กินหมดแล้วนะโอ้ยขาฉันโอ้โห เฮ้ยฮบ
เอาไม่โดนเลย
ไม่โดน
ขาใช่ไหม
โอ้โห
โอ้อาอาอาโอ้อาอา โอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ฟอส โอ้ย ทุกคนร็อกซี่ เฟร็ด ลบชิก้าเฟรดดี้ ข้าจะไม่ยอมแพ้
ใช่เลย
ข้าจะทำเพื่อทุกคน เป็นไงเป็นกันเหรอวะ เอาทีไปกิน เอาเล็บไปด้วย
อุ้ย ตาฉัน เออ ตามดิ ตาฉันอยู่ไหนวะ แก
นางเหนียวใช่ไหม มาต่อย อุ้ย ได้หักไปเลย เอาเล็บเก็บอีก เชื่อ เป็นไง หัวหลุด เอาไอ้นี่ก็อีกตัวนึง อ้าว หลบได้ ฮะ แกเจอเปียโนไปหน่อย
คุณทุกคนมากๆ นะครับที่มาดู ขอคลิปต้นฉบับด้วยนะครับ ผมครับ